มาเจริญในแถบบ้านเรา แล้วเดี๋ยวนี้ก็ในแถบประเทศยุโรปก็เริ่มเจริญ เริ่มเริ่มสนใจเอาพุทธศาสนาไปไปมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้อย่างประเทศอินเดียก็มีพระสงฆ์ไทยก็เข้าไป สร้างวัดไปบูรณะให้เกิดขึ้นมาอีกเยอะค่ะก็คือไม่ไม่ไม่ทอดทิ้งแผ่นดินแม่พูดกันง่ายๆก็ยังรักษาไว้ เพื่อดำรงไว้ว่านี่คือจุดกำเนิดของพุทธศาสนา
ในความเห็นของหลวงพ่อแล้วพระพุทธศาสนานี่ก็เป็นยอดยิ่งของปวงชนชาวไทยเนาะในเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งและที่ระลึกอันสูงสุด
ใช่เพราะว่าส่วนมากก็คือว่าพุทธศาสนาเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าก็สอนไว้แล้วว่า ถ้าท่านจะนับถือเราท่านศึกษาซะก่อน ศึกษาแล้ว คิดว่าถ้าจะรับถือเราเป็นอาจารย์ก็ค่อยมากราบมาไหว้เรา แต่ไม่ใช่ว่าต้องบังคับให้คุณเข้ามาในศาสนาเราไม่ใช่ศาสนาพุทธไม่เคยมีการบังคับ ก็อยู่ที่ความสมัครใจแล้วก็ ความสนิทสนมระหว่างประชาชนกับพระสงฆ์ด้วย นะก็ทำให้พุทธศาสนาในประเทศไทยก็ยังอยู่ได้อีกยาวนานแหละ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของความรู้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องราวในพระพุทธศาสนานะครับและในตอนนี้นะครับพิธีก็ใกล้จะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราไปชมพิธีในการหล่อองค์พระพุทธเจ้าทั้งหมด ยี่สิบแปด พระองค์ครับปางประทานพรรายการขอกราบในความเมตตาที่หลวงพ่อได้ให้สัมภาษณ์ครับ
อ่าเจริญพรอย่างโยม
ในเรื่องของพิธีกรรมในการหล่อพระพุทธเจ้าทั้งหมด ยี่สิบแปด พระองค์นะครับจะขาดซึ่งไม่ได้นะครับซึ่งในวันนี้รองประธานฝ่ายสงฆ์นะครับแล้วก็ผู้ดูแลความเรียบร้อยวัดม่วงนะครับพระอาจารย์ไพรวันจิตตคุโตนะครับก็อยู่ตรงนี้แล้วครับนมัสการครับ พระอาจารย์ครับในเรื่องราวของการหล่อพระพุทธเจ้าเนี่ยยี่สิบแปด พระองค์นี่ในวันนี้ก็เป็นวันจักรีด้วย
ก็เจริญพร แฟนรายการ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันจักรีเป็นวันที่หลายๆวัด ได้ประกอบกระทำพิธี อันศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะวัดม่วงของเรานี้ได้ มีโครงการหล่อพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ มีหลายคนถามว่าทำไม จึงต้องหล่อพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์ มันมีมีจริงหรือ แต่ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าที่มาอุบัติขึ้นในโลกนี้มีทั้งหมดยี่สิบแปดองค์แล้ว องค์ปัจจุบันนี้ก็คือพระสมณโคดม และองค์ที่ยี่สิบเก้าในอนาคตก็คือพระศรีอริยเมตไตร มีทั้งหมดนะยี่สิบ ยี่สิบแปดพระองค์อยากให้ เราชาวพุทธบริษัททั้งหลายได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า และได้รู้ได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าของเรานี้ได้อุบัติขึ้นมาแล้วในโลกนี้ทั้งหมด ยี่สิบแปดพระองค์ทางวัดจึง มีโครงการหล่อครั้งเดียว ยี่สิบแปดองค์เป็นปราง ประทานพร เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีมีมากมายหลายปางเราก็ยกเอาปางที่มีความหมายว่าปางประทานพร จะได้ประทานพรให้กับญาติโยมสาธุชนผู้มากราบมาไหว้ในศาลาพระพุทธสมปรารถนา จะได้เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันเพราะว่ามีพระพุทธสมปรารถนาแล้ว เมื่อ เรามาไหว้ องค์พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ท่านก็จะได้ประทานพรให้เราได้สมปรารถนาได้เร็วยิ่งขึ้น และจะได้มาประดิษฐานไว้ที่ศาลาพระพุทธสมปรารถนานี้ ในอีก หลังจากที่รอเสร็จเราก็จะไปทำการตกแต่งการขัดก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง ก็จะทำการมาประดิษฐานที่นี่แล้วก็จะมี การ เบิกเนตรพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนเกศของพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์ วันนั้นก็จะมีการสมโภชห่ออาจะแห่อ้อมเมืองเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนได้รับทราบว่า วัดเรามีพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ซึ่งน่าจะเป็นวัดแรกในในโคราชก็ว่าได้จ้ะ
แล้วในเรื่องของ พระพุทธเจ้าที่หล่อขึ้นมาในวันนี้หน้าตักและส่วนสูงล่ะครับพระอาจารย์
หน้าตักเราเอาขนาดไม่ใหญ่มากเพราะว่าสถานที่เจ้าเราใหญ่มากแล้วก็ที่เราที่ตั้งเราก็ไม่มีก็ประมาณสิบห้านิ้ว ก็เป็นหน้าตักที่กำลังดีแล้วก็พระท่านก็จะมีพุทธศิลป์ที่ลงตัวสวยงามมี ครูบาอาจารย์ที่ ท่านเป็นพระทั้งพระทั้งเป็นโยมที่ท่านเป็น มีความรู้ในเรื่องของพุทธศิลป์ท่านบอกว่าสมส่วนแล้วก็ดูสวยงามเป็นพุทธศิลป์ดี ทำไมไม่เอาหล่อองค์ใหญ่องค์ใหญ่มากมันก็ เปลืองเนื้อที่ในการที่จะตัดจัดตั้งเพราะว่าเยอะยี่สิบแปดองค์เราก็เอาแค่ประมาณ สิบห้า หน้าตักสิบห้าก็มีความหมายความหมายว่าสิบห้าก็คือ เป็นจรณะสิบห้าเป็นจรณะสิบห้าก็คือจรณะคือความประพฤติสิบห้าอย่างของพระสงฆ์ซึ่งได้รับมาจากพระพุทธเจ้าท่านได้บัญญัติเอาไว้เหมือนกันจ้ะ
แล้วประมาณหนึ่งในสิบห้าอย่างนั้นมีอะไรที่เป็นในเรื่องราวของการสอนใจบ้างไหมครับสักห้าตัวอย่าง
ในจรณะสิบห้าก็คือว่าให้เราประพฤติอยู่ในของความไม่ประมาท ไม่ประมาทการดำรงชีวิต การมีสติการ มีปัญญาการมีศีลมีธรรม เหล่านี้ถ้าใครมากราบมาไหว้ก็จะได้ได้ความรู้ได้ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังอยู่ในตัวของพระพุทธเจ้าในองค์ของพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์
แล้วก็ได้ยินมาว่าพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์แต่ละพระองค์ก็มีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าปางแต่ละปางเป็นปางเดียวคือปางประทานพรเท่านั้น
ถูกต้องพระพุทธเจ้าทั้งหมดมียี่สิบแปดองค์องค์องค์แรก ถึงองค์สุดท้ายแต่ละ ยุคสมัยก็ ชื่อก็ต่างกันไปชื่อต่างกันไปแต่ปางปางของพระพุทธเจ้าจะเหมือนกันแล้วก็พุทธพุทธจริยาวัตรของพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดองค์จะเหมือนกัน พุทธจริยาของพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดองค์ก็จะเหมือนกัน ปางก็จะเหมือนกันชื่อต่างกันในแต่ละยุคแต่ละสมัยสมัยแรกๆสมัยอดีตการย้อนไปอีกหลายหมื่นปี อายุของพระพุทธเจ้านี่ท่านก็จะอายุยืนยาวองค์หนึ่งก็เป็นหมื่นหมื่นปีอายุก็ลดลงมาเรื่อยๆจนถึงองค์สุดท้ายพระสมณโคดมมีอายุขัยแปดสิบปี เป็นธรรมชาติมากที่สุดเหมาะสมกับมนุษย์โลกในในยุคสมัยนี้
การบำเพ็ญเพียรเป็นพระพุทธองค์ในพระไตรปิฎกก็มีบอกไว้ว่าการบำเพ็ญเพียรเป็นพระพุทธองค์นี่มีความยากลำบากและต้องใช้ระยะเวลานานมาก
ใช่ถูกต้องเจริญพร ต้องใช้ระยะเวลา บางองค์เนี่ยอย่างองค์สุดท้ายพระสมณโคดมนี่ตั้งหมดห้าร้อยห้าสิบชาติ ท่านได้อุบัติเกิดเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็น สิงสารสัตว์เล็กสุดเล็กสุดก็คือไม่เล็ก เล็กสุดก็คือนกกระจิบใหญ่สุดก็คือช้างที่ท่านไปเกิดบำเพ็ญบารมี ที่เราได้ยินชาดกนิทานไม่ว่าจะเป็นพญานาคเป็นพญาลิงเป็นพญาช้างและชาติสุดท้ายของพระสมณโคดมก็คือพระเวสสันดรชาดก ที่ตามวัดต่างๆได้เทศ พระเวสสันดรชาดกเป็นชาติสุดท้ายของ พระสมณโคดมแล้วก็ได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุดจ้ะ
การร่วมด้วยช่วยกันได้ยินมาว่าเจ้าภาพฝ่ายฆราวาสในวันนี้ก็คือคุณโยมทุกคนที่มาคุณโยมทุกคนที่มานี่จะได้อานิสงส์อะไรกลับไปครับอาจารย์
คุณโยมทุกคนที่มานี่เป็นประธานร่วมกันหมด ไม่ว่าจะ ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เป็นประธานใหญ่เท่ากันหมด อานิสงส์ก็คือมาหล่อพระพุทธเจ้าหนึ่งเรียกว่าเป็นการหล่อพระแทนตัว เองสืบอายุตัวเองเป็นการขอขมาตรขอขมากรรมต่อพระพุทธศาสนา เป็นการอุทิศส่วนกุศลที่เราได้บุญเนี่ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเทวดาประจำตัวโดยเฉพาะใครที่เกิดปีชงอย่างที่เล่าขานกันไป ที่สำคัญก็คือได้สืบทอดสืบต่อพระพุทธศาสนาให้ลูกหลานชนรุ่นหลังได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าได้มีขึ้นมาแล้วในโลกนี้ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยี่สิบแปดพระองค์นั่นคือความสำคัญในการหล่อพระในครั้งนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ชนรุ่นหลังได้ได้รู้ได้กราบได้ไหว้ถ้าเราไม่สืบสานไม่ได้ไปค้นคว้าไม่ได้ไป จัดสร้างให้มีให้เป็นให้มาอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้ก็จะหายไปเพราะว่าในปัจจุบันเราก็จะรู้แค่ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยได้ยินเยอะแล้วก็มีคน หล่อกันหลายวัด ก็เลยวัดเราก็เลย เอาทั้งหมดเลยยี่สิบแปดพระองค์เลย ให้ครบถ้วนบริบูรณ์จ้ะ
การประกอบพิธีกรรมในวันนี้ ได้ยินว่าจะมีประธานในการจุดเทียนก็คือหลวงพ่อเต็มพระครูถาวรวิริยาภรณ์แล้วก็ยังมีหลวงพ่อรูปต่างๆที่มาในวันนี้อีกหลายรูปด้วยกัน
จ้ะหลวงพ่อเต็มพระครูถาวรวิริยาภรณ์เจ้าวาดวัดม่วงก็จะได้ จุดธูปเทียนบูชาเครื่องบวงสรวงหลังจากนั้นพระเดชพระคุณพระครูศรีปริยติคุณผู้ช่วยเจ้าวาดวัดนากลางก็จะได้ทำพิธี เชิญเทพเทวพาเทวาทั้งหลายในเชิงพุทธเรา ไม่ได้ไปเชิญพราหมณ์แต่ว่าเราจะนิมนต์พระคุณเจ้ามาก็ได้เหมือนกันในในเอาเอาพุทธเป็นหลักเพราะว่าเราหล่อพระพุทธเจ้าเราก็ต้องเราใช้พระคุณเจ้าได้เราไม่ต้องไปเชิญพราหมณ์มาก็ได้เหมือนกันก็ยิ่งดีเลยเพราะว่า จะเกิดความเข้มขลัง เข้มขังดีสุดยอดแล้วก็มีพระ ครูบาอาจารย์เกจิคณาจารย์มานั่งปรกก็คือมีหลวงพ่อสนั่น เจ้าคุณสนั่นก็คือเจ้าวาดวัดสแกท่านเป็นเจ้าคุณพระโสพลปริยัติวิธาน หลวงพ่อสนั่นชื่อท่านก็สนั่นดีสนั่นหวั่นไหว แล้วก็หลวงพ่อยูนวัดปรกหลวงพ่อประยูนของเรานี่แหละ แล้วก็หลวงพ่อสุขสุขกามโมสำนักสงฆ์วัดสะพานหินองค์นี้มีความเข้มขลังในด้านของเมตตามหานิยมท่านเป็นพระสายเขมรแล้วก็มีหลวงพ่อจอย เจ้าวาดวัดหนองบัวรองเป็นเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตสองท่านก็เมตตามานั่ง อธิษฐานจิตให้ในวันนี้แล้วก็พระครูศรีวริยติคุณด้วยหลวงพ่อดำเนินงานเราก็จะได้ดำเนินไปด้วยดี ให้ท่านได้ เมตตาหลังจากได้ทำพิธีเสร็จท่านก็ได้นั่งอธิษฐานจิตให้ด้วยในวันนี้
เวลาในการปลุกเสกและการหล่อพระพุทธเจ้าทั้งหมด ยี่สิบแปด พระองค์นี่เลิกงามยามดีนี่จะประมาณกี่โมงครับ
เลิกงามยำดีวันนี้กำหนดไว้ สิบ เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที แล้วก็ใช้เวลาหล่อก็ประมาณสิบนาทีนี่แหละเพราะว่ามีเจ้าภาพที่จองไว้เป็นองค์เป็นองค์ประมาณสิบ สิบหก สิบเจ็ดท่านแต่ก็จะเทให้ท่านได้หย่อนชื่อ ของท่านลงแล้วก็เอามาเทในเบ้าแล้วก็ไปเทในหุ่นของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์ที่โยมได้จองเอาไว้นอกจากนั้นก็ร่วมกันถือสายสูตรเป็นเจ้าภาพทั้งหมดยี่สิบแปดทั้งเอ่อยี่สิบแปดองค์เลยก็ใช้เวลาไม่นาน ประมาณสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีแล้วก็มีพระคุณเจ้าที่ได้ มาเจริญ ชัยมงคลคาถา ในวันนี้ก็นิมนต์พระ หลวงพ่อวัดโพหลวงพ่อแช่มวัดโพมาเจริญชัยมงคลคาถาก็เลยมีครูบาอาจารย์ที่เป็น ทำงานอยู่ด้วยกันสอนอยู่หนังสืออยู่ด้วยกันก็นิมนต์ท่านมาให้ เป็นเกียรติในงานในวันนี้ด้วยจ้ะ
อย่างงานในวันนี้นี่นอกจากจะมีการหล่อพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์แล้วโอ้ยังเห็นมีการสะเดาะเคราะห์ยังมีในส่วนของบริจาคกระเบื้องหลังคาโบสถ์มีการไถ่ชีวิตโคกระบือมากมายเลยทีเดียวนะครับอาจารย์
อ่าใช่เจริญพร อ่ามีถวายมหาสังฆทานนอนโลงสะเดาะเคราะห์นอนโลงทั้งเจ็ดสีเจ็ดวันมี อ่าถ่ายชีวิตโคกระบือมีล้วงไหจกไข่อะไรอย่างนี้ก็มีเป็นการทำบุญแบบเพลิดเพลินแล้วก็ที่สำคัญใน ปีนี้ก็คือมีกองทราย อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีพระประจำวันเกิดเจ็ดวันมี นักษัตริย์สิบสองราศี ประจำปีเกิดสิบสองนักษัตริย์วางให้โยมได้ส่งน้ำกัน โดยเอาน้ำอบ น้ำหอมที่วัดได้เตรียมมาไว้ไป ส่งน้ำพระประจำวันเกิดแล้วก็นักษัตริย์ประจำปีเกิดแล้วก็มีน้ำแล้วก็ไปส่งกองทรายอันนี้เราจะเอาไว้ถึงสงกรานต์เสร็จเราถึงจะเก็บญาติโยมท่านใดว่างในช่วงขึ้นปีใหม่ของไทยเราในช่วงสงกรานต์ก็ขอเชิญเจริญพรแวะมาแวะมาส่งน้ำพระประจำวันเกิดส่งน้ำนักษัตริย์ ปีเกิดสิบสองราศีประจำปีเกิดได้ทุกวัน แล้วก็มากราบไหว้พระพุทธสมปรารถนาในศาลาพุทธสมปรารถนา ก็จะได้สมปรารถนาในช่วงขึ้นปีใหม่ของไทยเราด้วยในช่วงสงกรานต์พอดีเลยจ้ะ
การทำบุญในลักษณะที่ว่ามาไม่ว่าจะเป็น